อยากกินอ่ะ
ตอนนี้คือก็ยังเรียกว่าน้ำตาล ถ้าเราเคี่ยวไปเคี่ยวไปคือมันจะก็เรียกเป็นน้ำผึ้งเหลวน้อง มันจะเปลี่ยนเป็นสีอีกสีนึงถ้าแหลกๆคือนี่มันจะเป็นสีขาวสีใส ถ้าเต็มฐานนี่ถ้าว่านะครับถ้าว่าเคี่ยวเป็นน้ำผึ้งคือประมาณสี่ชั่วโมงน้อง ถ้าเป็นน้ำผึ้งแล้วก็ได้ประมาณสักครึ่งปี นี่คือที่ทำให้เสร็จแล้วน้องนี่คือนี่โลค้าอย่างเดียวเลยนี่ นี่ถ้าไม่งั้นอ่ะผึ้งกินหมดเลยน้องนี่ อืมเนี่ยนี่ มันจะให้อยู่คนน้องนี่คน สีมันจะนั้นถ้าเล้งกว่านั้นนั้น ถ้าว่าสีมันดำมันจะไม่ร้อยน้องเออเลยนี่ความคนของมันเนี่ย เห็นไหม
ปีสามศูนย์ตอนนั้นนั้นมีปีปีสามาสักวีเนี่ยมาชวนชาวบ้านให้มาทำเรื่องเตาเคี่ยวน้ำตาลแบบประหยัดพลังงาน มันก็เลยว่าน้ำตาลก็สวยขึ้น การเคี่ยวน้ำตาลมันก็เร็วขึ้นเลยมันเนี่ยทางกลุ่มออมทรัพย์บ้านบ่อกุลเนี่ยเขาเลยว่าทำปลือที่ว่าอีให้ผลผลิตเนี่ยมีราคาสูงขึ้นอะไรมันเนี่ยเลยอยากว่าติดต่อกับทางไบโอไทยเพื่อที่ว่าให้เขาเองได้โฆษณาหรือว่าช่วยขายไอ้น้ำตาลถึงมันก็มาจากของชาวบ้านนี่แหละ
ลุงเก็บมากี่ปีแล้วค่ะ
ออกจากปอก อัดก่อนไม่ใช่มันไม่เป็นถ้าว่าไม่อัดต้องอัดเขาต้องมีคนสอนเราแบบเราชินเราเห็นเขาขึ้นมันเรื่อยมันเรื่อยถึงกันชิน
เวลาก่อนที่เราขึ้นไปเก็บตานั้นลุงต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรมั่งกี่อย่าง
เนี่ยบอกเนี่ย
ค่ะ
เอาบอกไว้เสื้อตาล มีดปาดตาลปาดตวง แต่รับไม่ต้องป้าขึ้นไปเลยแต่ว่ามีวังกาป้าไม่กาบเนี่ยนะ อ่ามากีบกีบว่วงมันนะเนี่ยเรามีว่วงนั่นไงอยากไว้วันนี้
ทำไมเราต้องคีบอะคะลุง
มันไม่ออกน้ำไม่ไม่ออกน้ำตาลนะครับไม่กีบ นี่ก็น้ำนี่ใจไว้ครับน้ำตาลนะครับน้ำตาลนี่
ก็คือขั้นแรกมันก็เป็นน้ำตาลสดที่เราเห็นกันที่ลงมาจากต้นตาลพอเราเคี่ยวไปสักพักตกมาลึกมาเป็นน้ำน้ำผึ้งน้ำผึ้งเหลวไอ้น้ำผึ้งเหลวเนี่ยเราเอาไปผลิตได้หลายอย่าง
แล้วทำไมเราไม่ใช้น้ำตาลแว่นไปยี่เลยอะคะ
อืมมัน หยกหยกไม่เหมือนกันลูก เวลาหยกมันต้องหยกอ่อนว้าไอ้นี่หยกอ่อนว้าถึงไอ้นี่หยกแกแต่ว่าอ่อนเวียน มันยีไม่ได้ มันไม่ลวงนี่มันไม่ลวงพันนี้เลยนี่ไม่ใช่ไหมมันเหลือมลวงเลยเห็นไหมเห็นไหมป้งเลยนี่ อืม แต่ว่าถ้าว่าเนียนก็ต้องเล็งอีกที เล็งไงมันเนียนแต่นี่เลย
จริงๆแล้วน้ำตาลมันก็มาจากตัวเดียวกัน แต่ว่าไอ้น้ำตาลผงเนี่ยคือเรา เราเอามาแปรรูปมาเป็นแบบชงกาแฟง่ายขึ้นจากที่ว่ามันเป็นก้อนมันละลายช้าอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำมาเป็นผงถึงก็ถ้าว่ามันมีการแปรรูปแบบ ผลิตใส่ซองเล็กๆอะไรเนี่ยมันมันที่ว่าปลอมชงกาแฟอะไรเนี่ยมันพี่ว่ามันจะได้มูลค่ามาว่า